แช่บอลแช่บอลูกเฮ้ยขอกินดิเด้อยขากินได้ด้อตัวนี้อมเฮ้ขพพับใจอมขอยยับใจเด้อมอมขับใจขับใจขับใจลูกขับใจเด้อเด้ออมมัมมอม มอมแป้งมอมมอมขอจินเด้อมอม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 มามามอมมอมมอมม่าม้าเออเอากอมอมเด้เอามอมขอบใจเออขอบใจเด้อเอามอมไอ้แซ่บแท้ตู้น bon ี่แซ่บแชก่อเหรอแชบแทชนอนลงเนาะ